ครับผม
ส่วนตอนนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อนะคะ พาไปที่หาดใหญ่กันค่ะ โดยตอนนี้นะคะ เทศบาลนครหาดใหญ่ได้จับมือกับ 9 ชุมชนริมคลองตะเภานะคะ ทดสอบเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนหาดใหญ่ค่ะ ซึ่งก็จะให้เป็นเส้นทางท่องเที่ยวใหม่กระจายเม็ดเงินสู่ชุมชน จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
สายน้ำคลองอู่ตะเภาลำคลองเส้นเลือดหลักของชาวหาดใหญ่ซึ่งมีการใช้สัญจรค้าขายในยุคอดีตและหล่อเลี้ยงชีวิตของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งคลองเกิดเป็นพื้นที่แห่งวัฒนธรรมสะท้อนให้เห็นมาในยุคปัจจุบันท่ามกลางความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เทศบาลนครหาดใหญ่เล็งเห็นถึงความสำคัญของลำคลองสายนี้ที่หลายคนอาจจะลืมเลือนภายใต้เมืองใหญ่จึงร่วมกับชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนเทศบาลนครหาดใหญ่หรือ CBT หาดใหญ่ 9 ชุมชนริมคลองอู่ตะเภาสำรวจเส้นทางท่องเที่ยวกับแคมเปญ CBT หาดใหญ่เล่นใหญ่ไม่ซ้ำใครตั้งเป้าให้เป็นเส้นทางท่องเที่ยวใหม่ที่จะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คดึงดูดนักท่องเที่ยวกระจายเม็ดเงินสู่ชุมชน
ชุมชนนี้เป็นชุมชนแรกที่เราจะต้องดำเนินการนะครับ ซึ่งเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าในขณะนี้เนี่ย หาดใหญ่นั้นเราต้องการเป็นเมืองการเรียนรู้เมืองน่าอยู่น่าเที่ยวน่าลงทุน เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องการ ที่จะโปรโมทการท่องเที่ยวนอกจากที่กินที่เที่ยวแล้วเนี่ยนะครับ การท่องเที่ยววิถีพุทธวิถีชุมชนในครั้งนี้นะครับเรื่องพหุวัฒนธรรมก็เป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ถ้าไม่เกิดเทศบาลนี้ไม่ทำในยุคนี้ไม่ทำต้องให้เกิดได้ การที่จะเกิดได้ต้อง ร่วมกันระหว่างพี่น้องในชุมชนพี่น้องในชุมชนเป็นสิ่งสำคัญนะครับเราต้องการรักษาอัตลักษณ์ของชุมชนทั้ง9ชุมชนนี้ไว้เพื่อให้รักษาบ้านนี้เมืองนี้ต่อไปในอนาคต
เริ่มต้นเอาใจสายมูด้วยการนำท่องเที่ยวกราบสักการะขอพรพระผุดและทวดด้วนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติตั้งอยู่ภายในโรงเรียนช่างกลภาคใต้หาดใหญ่ซึ่งเป็นที่เลื่องชื่อกล่าวขานกันว่าผู้มากราบไหว้จะสำเร็จดังคำอธิษฐานทันตาเห็นต่อด้วยจุดหมายเส้นทางหลักกับการล่องเรือ บนสายน้ำประวัติศาสตร์คลองอู่ตะเภาตามรอยเสด็จในหลวงรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10นำเที่ยวด้วยคณะกลองยาวสร้างความสนุกสนานพร้อมล่องเรือไปตามสายน้ำไว้แต่ภาพที่จุดยกยอเรียนรู้การจับปลาด้วยวิถีชาวบ้านที่ตื่นตาด้วยปลาตัวใหญ่สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของลำคลองสายนี้ ความพิเศษอีกหนึ่งจุดที่ท่าน้ำไว้เทียบท่าที่วัดมหาตมังคลารามหรือวัดหาดใหญ่ในเพื่อสักการะพระนอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอีกหนึ่งแห่งและ Unseen Thailand กับการปิดทองห้องหัวใจพระนอนพร้อมกิจกรรมไฮไลท์ชมการแสดงลำโนราหนังตะลุงคนชิมขนมโบราณทำว่าวจิ๋วและร้อยลูกปัดโนราเอาใจคนชอบงานฝีมือ จากนั้นนั่งเรือชมความสวยงามของสะพานเหล็ก สะพานประวัติศาสตร์สมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 และปิดท้ายเทียบท่าที่ร้านไก่ใต้น้ำ ร้านอาหารเจ้าดังของหาดใหญ่ ผู้ขับเคลื่อนท่องเที่ยวชุมชนที่มีการเปิดเป็นแกลเลอรี่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นสถานที่ทรงคุณค่าที่คนไทยไม่ควรพลาด
ในเมื่อ1ใน9ชุมชนก็เริ่มต้นจากที่ว่าขึ้นจากท่าเรือมาก็ สร้างภูมิทัศน์ที่ชุมชนนะครับผมนะครับขึ้นมาก็มีสระบัวให้ได้ถ่ายรูป หรือไม่ก็ มีรถจิ๊บรถโบราณมาต้อนรับ แล้วก็มาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ของพ่อร.9ที่ร้านไก่ใต้น้ำนะครับผมนะครับตอนนี้ส่วนพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็สร้างไว้ก็เกือบ10 ปีของที่สะสมมาตั้งแต่อายุ 13 ปีจนถึงตอนนี้นะครับผมยังสะสมอยู่ของที่สะสมไว้ก็นับแสนชิ้นนะครับผมเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยว นะครับนักท่องเที่ยวและก็ เด็กๆเยาวชนได้มาศึกษาเรียนรู้ประวัติของพ่อร.9ครับผม
จุดนี้เป็นอีกเส้นทางท่องเที่ยวธรรมชาติที่มีการเรียนรู้ผ่านเสน่ห์แห่งศิลปวัฒนธรรม รากเหง้าของคนดั้งเดิมที่นอกเหนือจากแสงสีของเมืองใหญ่ ซึ่งเทศบาลนครหาดใหญ่ตั้งเป้าที่จะยกระดับการท่องเที่ยวชุมชนริมคลองอู่ตะเภาให้เป็นหมุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวที่จะได้มาสัมผัสกับธรรมชาติ วิถีชุมชน และกลิ่นอายของความเป็นพื้นบ้าน ภายใต้สังคมผู้วัฒนธรรมของเมืองแห่งนี้ ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดสงขลา
ไปเที่ยวริมคลองอู่ตะเภานะครับ มีถึง
ค่ะ
9 ชุมชนเลยนะครับ ที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวกันอยู่ก็ไปกันได้นะครับ